องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้เสนอยติ ต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้ที่ประชุมสภาได้พิจารณาอนุมัติให้
บริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจะดำเนินการขอรับถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน เก้า แห่ง <coughs> ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และขั้นตอนการดำเนินการ ถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา และคุณภาพที่ดีของประชาชน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี กระผมขอเรียนยืนยันต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
พญาบันลือนะครับซึ่งคลองพญาบันลือนั้นเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกนะครับปากคลองอยู่ที่แม่น้ำท่าจีนฝั่งตะวันออกนั้นอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะขวางนะครับเป็นคลองที่ขวางดักหน้าระหว่างอยู่ก่อนถึงอำเภอสามโคกและอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ
คลองลาดค้อนและก็คลอง ชลประทาน ทั้งสองแห่งเพราะว่าคลองพระอุดมไม่ต้องป้อง เพราะว่าน้ำทางยมลือได้ปล่อยลงมาเยอะ แล้วก็ท่าน นายกบอกว่ากลัวดินมันอ่อนกลัวจะพังลงมาก็คือ ให้เอา barrier ไปกั้นตรงหมู่บ้านสักกรินก็ตอนนี้ก็น้ำไม่ขึ้นแล้วครับเมื่อคืนนี้ก็ลดลงไปประมาณสองเซนสามเซนน้ำยังอยู่ใน ภาวะที่ เอ่อ ยังไม่น่าเป็นห่วงครับแต่ตอนนี้แมคโครที่ยังป้องไม่เสร็จก็ยังป้องอยู่ครับท่านนายกครับก็ขอขอบคุณมากเลยครับท่าน นายกอบจปทุมธานีช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องและก็ให้เป็นความห่วงใยได้ออกลงไปในพื้นที่กับผมไป ทุกเขตทุกที่ว่าตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้ไม่ดีนะท่านนายกได้ไปดูแลตลอดก็ขอบคุณมากครับ
วันนี้ได้มีการประชุมสภาได้มีการแจ้งกับ สมาชิกว่าจะมีการ อ่ารับรพสตเข้ามาอยู่ในการดูแลตรงนี้มีนโยบายยังไงแล้วท่านจะทำให้ดีกว่าเดิมยังไงบ้างครับ
คืออันนี้นะเราพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะรับแล้วเราเป็นจังหวัดจังหวัดแรก ที่ยืนยันไปว่าทุก อนามัยเนี่ยถ้ามาอยู่กับเราเราจะทำให้ดีเช่นอะไร นะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคลากร โดยเฉพาะอุปกรณ์การตรวจโรคที่ทันสมัย นะครับมันต้องมีประจำอยู่ในสถานีอนามัยทั้งหมด ครับผมผมมองไปถึงว่าถ้าเราทำได้เนี่ย ภายใน ผมมองว่าภายในสองปีถ้ามาอยู่กับเรา นะครับแม้แต่ที่เอ็กซเรย์ก็ต้องมีที่สถานีอนามัย
อืม
ต้องเอ็กซเรย์ให้ถึงพี่น้องประชาชนไม่มีเฉพาะจุดใหญ่ๆไม่ใช่
ครับ
นะทุกจุด นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าแล้วเราจะลงไปดูพี่น้องประชาชนถึงถึงบ้าน
ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่เราจะทำอยู่แล้ว
ครับ
นะผมเชื่อว่าแต่ตอนนี้ โอนไปอยู่กับเราแค่เก้าก่อนที่สมัครใจมาเก้าหน่วยเก้าจุดแต่ในปีสองปี เท่าไหร่ปีหกเจ็ดก็ต้องมาอยู่กับเราทั้งหมด
อืม ครับ
นะ
ตรงตรงนี้ผลที่จะลงไปถึงประชาชนนี่ท่านกะว่าพัฒนาทั้งอสมเจ้าหน้าที่อสมเอง
ถูก
อ่าคุณภาพของอสมความเป็นอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถูก ถูกเราต้องดูฮะต้องดูทั้งพี่น้องอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
อืม
นะครับแต่ทุกอย่างที่เราประชุมกันมา สามสี่ ครั้งแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมจะโอนมาทั้งหมดอยู่แล้วไม่ว่างงบประมาณหรือบุคลากร
อืม ครับ
นะฮะ
ครับตอนนี้อ่าสถานการณ์ สถานการณ์โควิด
โควิดเนี่ยในปทุมธานีเราเนี่ยเราที่บอกไงเราฉีดวัคซีนให้พี่น้องประชาชนไปแล้วเนี่ยเฉพาะอบจเนี่ยสี่แสนคนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วของรัฐบาลอีกเราฉีดไปเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราหลุดพ้นจากหนึ่งในสิบเนี่ย
ครับ
นะมาสองเดือนครึ่งแต่เรายังไม่หลุดพ้น
ครับ
ลงมาอยู่ต่ำยี่สิบ
ครับ
แต่เราอยู่ประมาณต่ำร้อยอยู่ระหว่างร้อยกับยี่สิบอ่ะร้อยหนึ่งกับยี่สิบอยู่ในกลุ่มนั้น
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่ก็เราก็ต่ำร้อยมาเนี่ยเดือนครึ่งแล้ว
ครับ
ผมมองว่า หมดไหมมันยังไม่หมด
อืม
แต่ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะถ้าเจอคลัสเตอร์ที่ไหนรีบบอก
อืม
เรามีชุดเคลื่อนที่เร็วที่เข้าไปแยก นะครับเข้าไปแยกไปกักตัวไปสนับสนุนแม้แต่ยา เราพร้อมต้องขอให้รีบแจ้งมา
โอ้ ครับผม
อย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปเก็บไว้กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวบริษัทร้านจะโดนปิดโดนอะไรไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวมันจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่นะ
เรื่องน้ำครับท่านครับวันนี้ การป้องกันน้ำทางลาดหลุมแก้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือลาดหลุมแก้วตอนนี้น้ำก็เริ่มทรงตัวนะครับแต่ห่วงคือ ห่วงพี่น้องประชาชนเมื่อน้ำทรงตัวแล้วเนี่ยเห็นว่าเออลงไปนะเข้ากรุงเทพไปบ้างอะไรบ้างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำเนี่ยจากลาดหลุมแก้วเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำจากเจ้าพระยา นะน้ำจากคลองพญาบาลือเนี่ยมันคือน้ำท่วมทุ่งซึ่งในทุ่งนาเนี่ยมันมีทั้งปุ๋ยมีทั้งเชื้อโรคอะไรต่างๆเพราะนั้นกลัวโรคระบาดจะตามมาถ้าพี่น้องประชาชนยังลงไปเล่นน้ำเด็กลงไปเล่นน้ำ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้ประกาศเตือนช่วยกัน
อืม ครับ
นะฮะช่วยกันปราบ
ครับ ท่านครับจากการที่เมื่อสักครู่ที่ท่านได้มีการ มีแผนเพราะว่าบางที่เนี่ยต่ำลาดต่ำตรงนี้ท่านมีแผนอย่างไรพัฒนาจุดต่างๆที่มันต่ำอันตรายบ้าง
คือคือคือปทุมธานีเนี่ยเราป้องน้ำ ของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามันป้องโดยแนวถนน
ครับ
นะครับแล้วคลองใหญ่ๆคลองส่งน้ำต่างๆเนี่ยเมื่อเอ่อขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีจุดที่ต่ำ
ครับ
เพราะนั้นผมให้สจทุกคนสำรวจจุดที่ต่ำ ถ้าจุดที่ต่ำตรงไหนที่น้ำในปีนี้เนี่ยเป็นเป็นบทเรียนว่าน้ำเนี่ยสามารถท่วมถนนท่วมผิวการจราจรเข้าไปได้เนี่ยมันก็จะเข้าทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในคันน่ะในพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยเสียหาย
ครับ
ก็ได้สั่งสำรวจและจุดไหนที่ต่ำ รีบทำแผนเสนอขึ้นมาเราจะทำบาริเออร์กั้นอย่างถาวรสูงไปอีกสักเมตรหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับให้มันถาวรไปเลยต
คิรับ
ดเจ้าขอบถนนถาวรไปเลยแต่ถ้าซึมเข้ามากระสอบทรายโปะมันก็อยู่แต่ไม่ใช่พอเป็นแบบเนี้ย
อืม ครับ
ถูกไหมพอน้ำที่ถนนต้องเอาแมคโครมาเพื่อเอาดินมาเอาดินมาตั้งเป็นคัน
ครับครับ
นะฮะแล้วดินก็เป็นดินเลน นะครับเพราะนั้นดินเลนถ้าน้ำมันมันก็สไลด์
ครับ
ได้
ครับ
ผมจะทำให้ถาวรได้ได้หมดปัญหาเพราะปีนี้เป็นบทเรียนอย่างดี
อืม
เพราะปีนี้อาจจะไม่ถึงปีห้าสี่แต่ก็ใกล้เคียง
ครับ